มะเขือเทศจ้า แม่น้องข้าวก็ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมเนาะ มะเขือเทศปลูกข้างนอกค่ะ ปลูกในบ้านนี่ โอ้โห ปรากฏว่า เพี้ยเยอะนะคะ แล้วก็ อะไรล่ะ ไม่โตไม่งามค่ะ เอามาปลูกข้างนอกก็พอจะได้ เป็นลูกแบบนี้ ตอนนี้ถั่วแขกเหลืองเรามาเก็บกันเนี่ย รอดน้องทากเนี่ยห้อยมาดู โอ้โห น้องทากนะ กินทุกวันน่ะ ดูสิคะ ใบอ่ะ ทากอ่ะ ดู ทากมาจอบใบเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ย แต่นี่ก็ พอจะได้กินฝักอยู่บ้างเนาะ คิดว่าจะไม่ได้กินแล้ว เอาต้นขาดไปแล้วนี่ จิ้มไว้ต่อ เฮ้ย ทำไมต้นขาดเนาะ อะไรมากินรากของเขาไหมเนี่ย เนี่ย อะไรกินรากเนาะ รากเน่าไปหรือเปล่าเนาะ อ่อนๆแบบนี้ก็จะอร่อยเลย แต่ว่า เอ่อ ฝักโตๆก็อาจจะแบบ เหนียวหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นถั่วแขกเนาะ แต่แซ่บแน่นอนรับประกัน เมื่อวานไม่ได้เดินมาดู พี่สาวมาก็ไม่ได้ชวนมาตรงนี้เนาะ เพราะว่า ลมมันแรงด้วยแหละ ลมมันแรงมาก ลมแรงมากก็เลย หลบมุมไปตรงในป่า คือแบบจะได้ไม่โดนลมมาก ใบเยอะอะ ใบไม่ได้เก็บใบทิ้งเนาะ ก็ต้องเอาใบทิ้งด้วยน่ะ เขาจะได้ เจอแดดอะ เอาใบที่ทากกินทิ้งเนาะ โอ้ย ฝักเขา ถ้าเกิดว่าต้นเขาตรงดีๆนะ เขาก็จะแบบไม่งอเนาะ อันนี้ฝักจะงองอหงิกหงิก ถั่วแขกถั่วพุ่มนะคะ เขาก็จะไม่ นี่ค่ะ ไม่ต้องทำ ทำค้างให้เขาอ่ะ สีเหลืองนี่มันก็จะมีทั้งแบบที่ทำค้างเนาะ ตอนที่ปลูกก็ไม่แน่ใจว่าต้องทำค้างหรือไม่ทำค้าง ก็ไปเอาค้างมาตั้งในแบบนี้ สรุปก็คือไม่ต้องทำเลย ต้องเอาค้างออก <laughs> ค้างก็ล้มระเนระนาด ลมมาเมื่อวาน ลมแรงมาก ก็ชีวิตเรียวๆในต่างแดนนะคะ คนไทยไกลบ้าน ตอนนี้คือพายุเข้าทั่วโลกเลย ฤดูกาล ลมมรสุม นี่ดู โห ต้นเขาล้มอ่ะ ลมพัดเนาะ ต้น ต้นไม่ได้ตั้งตรงนะคะ ถ้าปลูกในเรือนกระจกต้นเขาก็จะตรงสวยเลย นี่คือมันอยู่ข้างนอกกลางทุ่งเลยค่ะ กลางทุ่งกลางท่าที่แบบลมแรงมาก ต้นเขาก็ทานไม่ไหว ปรากฏว่าเป็นถั่วที่ทากชอบกินใบนะคะ ยังดีนะทากยังไม่ได้เริ่มกินฝัก เขากินใบไปก่อนนะ เราก็จะเก็บนี่ ดูค่ะ ทากกินใบแบบนี้ เก็บมือเดียว ย้ายกล้องไม่ถูกใจก็ขอโทษนะคะ กดชอบตามสะดวกค่ะ ทักทายใต้คลิป จากกันยาวๆก็ กด subscribe ติดตามกดกระดิ่ง ปลูกผักกินเองปลอดภัยไร้สาร สวยค่ะ อื้อหือ ได้เยอะขนาดนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเนาะ ส้มตำ โอ้ ส้มตำถั่วเหลือง ไปทำส้มตำถั่วเหลืองทุกคน คือถั่วฝักยาวน่ะ ปลูกไม่ค่อยได้กินค่ะ ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ฝักเดียวมั้ง สองฝัก นี่แหละค่ะ ปลูกถั่วปลูกมัน ปลูกถั่วปลูกมันปลูกแตง งามจ้ะ จะล้มจะล้ม เดี๋ยวไปฝั่งนู้นค่ะ อืม อีกฝั่งหนึ่ง มะเขือเทศจะได้กินไหมเนี่ย จะเป็นราไหม มะเขือเทศปลูกข้างนอกปกติไม่ค่อยได้กินหรอกค่ะ แต่ว่าก็สวยดี ได้เห็นดอกได้เห็นผล ก็จะกลายเป็นมะเขือเทศเขียวอ่ะ บางคนเขาเอามะเขือเทศเขียวไปดองนะคะ ดองเหมือนพริกดองอะไรอย่างเงี้ย กระเจียว กินนะคะ นี่ อันนี้ก็งามมากเลย สามต้น ปลูกเต็มนี่แหละ แต่มันก็ติดอยู่แค่สามต้นนะ กะเพราฝรั่ง ติดงามอยู่สามต้น ต้นอื่นไม่รู้แย่ค่ะ ต้นอื่นดูจะติดหรือไม่ติด <laughs> ซื้อเบี้ยเข้ามาเนาะ พี่ๆน้องๆชาวภาคตะวันออกเขาเรียกว่าเบี้ย ถ้าบ้านสุโขทัยก็จะเรียกว่าลูกผักนะคะ ซื้อลูกผักมากินนั่นแหละ ซื้อที่เขาเพาะเป็นกระถางมา มาแล้วก็เอามาปลูกนะคะ ก็ติดได้แค่นั้นนะ ก็ ดู เยอะไหมทุกคน เยอะเยอะนี่ ดูดูพวกนี้ เยอะมากเลยอ่ะมาจบกันตรงนี้นะคะขอเก็บก่อนฝนกำลังจะมาจ้ะ พายุจะมาเดี๋ยวฟ้าร้องใช้มือถืออยู่ข้างนอกก็อันตรายค่ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายอยู่ดีมีความสุขนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ